ไม่มาแบบคือใครจะชอบเบียร์หรือไม่ชอบเบียร์เบียร์ไปบังคับเขาไม่ได้ เบียร์ไปบังคับเขาไม่ได้จริงๆคือทุกคนแบบ ตาสว่างอะแบบ
จากกรณีที่ทางด้านของเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะออกมาแถลงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวอ่ะมันเป็นเรื่องราวของเบียร์กับพี่ปลื้มเบียร์กับพี่ปลื้มเนี่ยสนิทกันมานานแล้วแล้วก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันซึ่งคุณแอนเนี่ยนับว่าเป็นเพื่อนห่างๆเลยแล้วตอนสักประมาณวันที่26เนี่ยก็มีการไปปาร์ตี้กันที่คอนโดแล้วพี่ปลื้มเนี่ยก็มีการมาจูบเบียร์จริงๆแล้วพี่แอนก็เห็นจริงๆซึ่งเรื่องราวเนี่ยเธอก็คิดว่ามีการเคลียร์กันแล้วก็น่าจะจบลงแล้วนะคะมันก็น่าจะไม่มีอะไรบานปลายแต่เธอก็บอกว่าอาจจะด้วยความที่เบียร์เนี่ยเป็นคนดังหรือเปล่าก็เลยอยากจะทำให้ข่าวเนี่ยมันฟูขึ้นมาอยากจะให้เรื่องมันแดงขึ้นมาอะไรแบบนี้ไหมซึ่งแน่นอนว่าคือเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าไม่เคยนอนกับพี่ปลื้มอย่างที่เป็นข่าวจริงๆอันนี้เธอรับไม่ได้เลยไม่ได้เคยมีอะไรกันแล้วก็รับปากว่าจะเลิกยุ่งกับพี่ปลื้มแล้วคิดว่าเรื่องนี้โอเคมันคงผ่านไปได้แหละแล้วกลายเป็นว่าคือเธอก็เล่าให้ฟังในไลฟ์นะเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบียร์เองนะมีคนคุยปกติเพราะว่าเบียร์โสดซึ่งจากส่วนหนึ่งในไลฟ์ค่ะที่เธอบอกนะคะว่าไอการที่คนมาติดตามดราม่าเนี้ยอยากจะให้มองโลกตามความเป็นจริงนะเพราะว่าทุกวันนี้ใน IG อ่ะแม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วพิธีกรดังที่มีลูกมีเมียแล้วยัง DM มาหาเบียร์หรือกดหัวใจให้แล้วแบบเนี้ยเบียร์ผิดอะไรอยากจะให้คนช่วยมองตรงนี้ด้วยซึ่งหลายคนที่ได้ฟังก็เกิดการตั้งคำถามนะคะว่าคนที่มีลูกมีเมียแล้วแล้วเป็นพิธีกรชื่อดังที่มีการ DM มาหาเธอเนี่ยคือใครกันแน่งานนี้ค่ะแน่นอนว่าชาวเน็ตไม่พลาดที่จะทำการบ้านแล้วก็ตามหาอักษรย่อกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ทุกวันนี้ใน IG อะแม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วหรือพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว ยัง DM มาหาเบียร์ กดหัวใจให้แล้วเบียร์ถามหน่อยสิเบียร์ผิดอะไร